สวัสดีค่ะ พบกับ five Minute Good Day บทความ ห้า นาทีดีๆ ที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตคุณดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูกันในหัวข้อของเรื่องการอดนอนเสี่ยงตายได้อย่างไรนะคะ สถิติจากการอดนอนที่สุดที่เคยบันทึกไว้ก็คือ สิบเอ็ด วัน ซึ่งเจ้าของสถิติก็คือแรนดี้ การ์ดเนอร์นะคะ นักเรียนมัธยมปลายวัย สิบเจ็ด ปี เขาเนี่ยตื่นอยู่ตลอดเวลาติดต่อกัน สองร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ การไม่ได้นอน สิบเอ็ด วันนะคะ ทำให้การ์ดเนอร์เนี่ยเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายค่ะ ร่างกายเริ่มผิดปกติตั้งแต่วันที่สองแล้วค่ะ ดวงตาทั้งสองข้างของเขาไม่สามารถมองจดจ่ออยู่กับอะไรได้เลย พูดง่ายๆก็คือตาโฟกัสวัตถุไม่ได้ค่ะ แล้วความสามารถในการแยกแยะสิ่งของด้วยการสัมผัสของเขาก็ล้มเหลว เขาไม่สามารถตอบได้ว่ามือของตัวเองจับวัตถุอะไรอยู่ วันที่สาม การ์ดเนอร์ก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวและเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่สัมพันธ์กัน เมื่อการทดลองสิ้นสุด เขาต้องพยายามอย่างมากที่จะรวบรวมสมาธิและจิตใจให้กลับมาเป็นปกติค่ะ และยังต้องเผชิญกับปัญหาร้ายแรงในเรื่องของความจำระยะสั้น กลายเป็นคนที่มีอาการจิตเภท หวาดระแวง เริ่มมีอาการทางประสาท มองเห็นภาพหลอน ใช้เวลานานมากค่ะ กว่าที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นคนเดิม ข้อเท็จจริงสำหรับมนุษย์ทุกคนก็คือการอดนอนต่อเนื่องนะคะ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมน การเจ็บป่วย และในกรณีร้ายแรงที่สุดก็คือตายค่ะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ส่วนวัยรุ่นจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมง เมื่อร่างกายเริ่มส่งสัญญาณถึงอาการง่วง นั่นก็หมายความว่าสมองของเรากำลังเหนื่อยล้า การง่วงนอนมาจากการหลั่งสารเคมีในสมอง เช่น อะดีโนซีน และเมลาโทนิน เมื่อระดับสารเคมีเหล่านี้สูงขึ้น มันก็จะส่งผลให้ร่างกายของเราเริ่มมีอาการหลับในนิดๆ เราจะหายใจแผ่วลง หัวใจเริ่มเต้นช้าลง และกล้ามเนื้อก็จะผ่อนคลายเพื่อเข้าสู่โหมด sleep ค่ะ ภาวะการนอนแบบนี้เรียกว่า non-อาร์ อี เอ็ม sleep นะคะ เป็นการนอนในโหมดที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองในส่วนที่สึกหรอ รวมถึงซ่อม ดี เอ็น เอ ด้วย ร่างกายเราจะเสริมสร้างพลังให้ตัวเองเพื่อพร้อมสำหรับการใช้งานในวันรุ่งขึ้นค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการอดนอนหรือนอนหลับไม่เต็มที่ จึงทำให้ร่างกายคุณผิดปกติ ก็จะเริ่มตั้งแต่อาการเล็กๆอย่างหงุดหงิดฉุนเฉียว ไปจนถึงประสาทหลอน เพราะว่าเซลล์ในร่างกายและสมองของคุณถูกทำลายจากการใช้งานอย่างต่อเนื่อง โดยที่มันไม่มีโอกาสได้ซ่อมแซมตัวเองเลยค่ะ ซึ่งในปี สองพันสิบสี่ ช่วงบอลโลกนะคะ สื่อทั่วโลกก็ตีข่าวการเสียชีวิตของแฟนบอลพันธุ์แท้รายหนึ่งที่อดนอนต่อเนื่องมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อดูการแข่งขัน สาเหตุการเสียชีวิตของเขาก็มาจากการขาดเลือดไปเลี้ยงสมองค่ะ หรือข่าวดังอย่าง เรนเจน แดช ซี อี โอ ชาวอินเดียวัย สี่สิบสอง ปี ที่มีสุขภาพดี เข้มงวดกับอาหารการกินและการออกกำลังกาย แต่กลับเสียชีวิตลงกระทันหัน เพราะอดนอนต่อเนื่องมาหลายปีค่ะ เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขานอนน้อยมาก เฉลี่ยคืนละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้น ตัวเขาเองรักสุขภาพอยากนอนให้มากกว่านี้ค่ะ แต่มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเยอะในฐานะผู้นำ เขาจึงเลือกโฟกัสกับอาหารและการออกกำลังกายแทน เพราะสามารถทำได้ในระหว่างวัน ผลการวิจัยการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะคะ ระบุว่าหากคุณนอนน้อยกว่าคืนละ หก ชั่วโมงเป็นประจำ โอกาสที่สมองของคุณจะขาดเลือดไปเลี้ยงอย่างเพียงพอมีมากถึง สี่จุดห้า เท่า เมื่อเทียบกับคนที่นอนหลับคืนละ เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าคำตอบนี้ขึ้นอยู่กับการสะสมของเสียในสมองค่ะ ช่วงที่เราตื่นและทำกิจกรรมอื่นๆ เซลล์ในร่างกายเราก็จะง่วนอยู่กับการใช้พลังงาน ซึ่งพลังงานพวกนั้นนะคะ จะถูกสลายไปเป็นสารเคมีต่างๆในร่างกายและสมอง หนึ่งในนั้นก็คืออะดีโนซีน สารเคมีที่พบในสมอง และเมื่อมันถูกสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้เกิดแรงกดดันที่ทำให้เราหลับเร็วขึ้น สังเกตไหมคะว่าวันไหนทำงานมาหนักๆเหนื่อยๆ กลับบ้านไปนี่คือสลบไปเลยค่ะ และจะเกิดอะไรขึ้น หากคุณง่วงสุดๆ แต่ก็ยังอัดกาแฟคาเฟอีนเข้าร่างกายเพื่อให้ตัวเองตื่นขึ้นมานะคะ คาเฟอีนมันจะไปสกัดกั้นการรับอะดีโนซีน เจ้าสารเคมีที่ทำให้เราง่วงนอน เราก็จะไม่ง่วงค่ะ จุดนี้เองค่ะที่จะทำให้ของเสียในสมองเนี่ยถูกสะสมมากยิ่งขึ้น เพราะระบบการจัดการของเสียในสมองและระบบการซ่อมแซมเซลล์ในร่างกาย จะทำงานได้เต็มที่จริงๆก็ต่อเมื่อเราหลับค่ะ หากมีพฤติกรรมง่วงแต่ไม่นอน ง่วงแต่อัดกาแฟคาเฟอีนเกิดขึ้นกับคุณต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ร่างกายและสมองของคุณก็จะเปี่ยมไปด้วยของเสียที่สะสมจากการใช้ชีวิตในแต่ละวันค่ะ นำไปสู่การทำงานที่ผิดปกติในร่างกายและสมอง ตามมาด้วยโรคภัยต่างๆ และระบบการทำงานภายในที่ล้มเหลว จนทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นเรื่องการนอนสำคัญมากเลยนะคะ ไม่เพียงแต่รับประทานอาหารออกกำลังกายให้เพียงพอ เราต้องโฟกัสเรื่องการนอนของเราเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยค่ะ ขอบคุณบทความดีๆจากแบรนด์ติ้งนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีค่ะ